วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา สถานที่คือโรงแรม มิราเคิลแกรนด์ ถนนวิภาวดี
ดีแล้วเฮียผมว่าเดี๋ยวผมต้องคุยกับเฮียก่อนละ ผมขอกาแฟร้อนนะ
อืมอืมอืม
ขอกาแฟเพิ่ม กาแฟธรรมดาไม่ไม่คาปูชิโน่
เพราะว่า
อ้าวอีกที่นึง
คือผมไม่ค่อย อยากจะทำกับคนบทนะ
คือคือเวลานี้คุณคุณฟังผมพูดก่อนนี้นะ ที่ผมพาเจไปพบสนธิ สนธิบอกมาแล้ว <coughs> บอกว่ายังไงไอ้เจเนี่ยช่วย พี่ชาย เรื่องเรื่องแทนให้มันจบ เข้าใจไหม แล้วเจก็บอกว่าเออได้จะนัดคุณมาคุยกับเขา ผมบอกให้มันจบ ว่าจะทำไงแล้วแต่ให้มันให้มันจบ นะ เรื่องนี้คือหมายว่าเราคุยมาตั้งหลายเที่ยวแล้วสามเที่ยวแล้วแล้วไม่จบนะแต่ว่าไม่มีเจเจนี่มีเจ
ใช่ฮะ ไม่จบ ครับ
เจเป็นเจ้าของงานคุณต้องจำว่าเจเป็นเจ้าของงานเป็นลูกค้าของเรา
ครับ ครับ
เพราะว่าให้เจถามมาหาทางออกได้ทางไหน นะ ข้อนี้ข้อหนึ่งนะฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นว่า เจก็ไม่เคยสบายใจว่าอยากให้มันจบอยากให้คุณได้แต่ได้ทางไหน เข้าใจไหมเจบอกผมเองได้
ฮะ
คุยเสร็จออกมาบอกผมเลยนะ
อยากให้ผมได้งานนี้
อยากรู้ได้แต่ว่าระบบมันจะมีปัญหาหรืออะไรมันคือว่าเขาฟังข้างเดียวอ่ะแล้วพูดตรงๆคุณก็ไม่เคยเจอคุยเจต่อหน้าอะไรเลยทั้งสิ้นเลยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มันว่าจะเอาไงกันแน่ จะทำไงกันแน่ให้พี่ชายได้งานหรือพี่ชายจะทำไงกับสองคนหรือผมว่าจะทำไงว่ากันไปเลยให้มันรู้กันเลย เราถึงนัดให้ผมนัดไหม
ฮะ
ผมว่านัด เพราะฉะนั้นว่าที่เรานัดกลางคืนเมื่อคืนนี้เขาไปพัทยา
อืม
คงจะกลับไม่ทันก็เลยเปลี่ยนเช้านี้
นะ
เราคงจะกลับมาดึกมาแล้วต้องรู้สึกโคตรสู้ นะ ยังไงแล้วแต่เรื่องการเงินที่คุณจ่ายล่วงหน้ามาอาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้คุณได้ ผมบอกสนธิไปแล้วว่าคุณที่บ่นเรื่องนี้ว่างานไม่ได้เงินจะเสียไปมานานแล้ว